มาดูเครปอินเดียครับเพื่อนครับ กระทะของเขานี่จะทำการยึดติดกับแท่งสี่เหลี่ยมเลยนะครับ ซึ่งเป็นสแตนเลสนะครับ นี่ฮะ เป็นคล้ายๆหินนะครับ ด้านบนจากนั้นก็ใส่แป้งเครปลงไปนะฮะ นี่ครับทำเหมือนเครปญี่ปุ่นบ้านเรานะฮะ มาดูไส้ส่วนผสมนะว่าจะเป็นยังไงครับ นี่ฮะทำการม้วนวงแบบนี้คล้ายๆกันนะครับ แต่เครปอินเดียค่อนข้างที่จะหยาบกว่านิดหนึ่งนะครับ ดูหม้อของเขาไม่ได้ดำโดยธรรมชาตินะครับ เป็นสูตรที่เขาทำมาแล้วฮะ นี่ฮะคล้ายๆหินครับ จากนั้นใส่ไส้นะครับที่ทำสำเร็จมาเลยไม่ได้เลือกไส้นะฮะ นี่ฮะก็โรยหอมโรย นี่ฮะ ใส่เต้าหู้แครอทลงไปฮะ จากนั้นตัดเลยครับ รู้สึกว่ามันจะร้อนเร็วนะครับ กว่าปกตินะครับนี่ครับเสร็จเร็วมากครับ พร้อมเสิร์ฟเพื่อนๆครับ เครปญี่ปุ่นเนี่ย สู้ได้หรือเปล่าครับแบบนี้อุ้ยน่ากินครับ สะอาดถูกหลักอนามัยครับ